สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เมย์จะมาตอบคำถามนะคะ ว่าเรียนภาษา หก เดือน สาม เดือนอะไรอย่างนี้ ได้อะไรบ้างผลเป็นยังไง พูดได้ไหมอ่านได้ไหมเขียนได้ไหมหรือว่าอะไรยังไงยังไง แล้วก็ เออภาษาอังกฤษเป็นยังไงนะคะ โอเค ทุกคน let's get started. สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับเมย์อีกแล้วนะคะใน May is me นะคะ วันนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ เนื่องจากว่ามีน้องถามเมย์ว่า เรียนภาษา หก เดือนที่พี่เมย์ไปเรียนภาษา หก เดือนเนี่ย ผลออกมาเป็นยังไงบ้างคะก็คือเหมือนเรียนภาษา หก เดือนมันได้อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย พูดได้จริงไหมเข้าใจจริงไหมอะไรอย่างงี้เนาะเมย์บอกเลยนะคะว่า หก เดือนเนี่ย จะได้แน่ๆก็คือเทคนิคการฟังนะคะ แต่ว่าการพูดอะไรอย่างเงี้ยมันต้องขึ้นอยู่กับเราด้วยนะ อย่างเช่นเมย์ต้องบอกก่อนว่าก่อนที่จะมาที่นี่เนี่ยคือเมย์เมย์จบมนุษย์อิงมาภาษาอังกฤษเมย์ก็ได้นิดหน่อยแล้วแหละ การอ่า การอ่านการ พูดแต่มันก็ไม่ได้สามารถที่จะแบบว่า speak my mind ได้เนอะปะไม่สามารถที่จะพูดแบบ สิ่งที่เราคิดได้ขนาดนั้นหรอก แต่ว่าคือ paper เราได้อยู่แล้วเนอะปะ แต่พอมาถึงเนี่ยทุกอย่างมันจะขึ้นอยู่กับเรานะทุกคนว่าเราอะ มีเพื่อนคนไทยเยอะไหมอะไรเงี้ยเมย์ขอแนะนำนะว่าถ้าเกิดว่ามาเนี่ยพยายามที่จะอยู่กับ คนชาติอื่นให้ได้มากที่สุด อย่างที่บอกไปว่าเรียนโรงเรียนภาษาเนี่ยคือเพื่อนที่เราจะได้จะเป็น international student ก็คือเป็นเพื่อนต่างชาติชาติอื่นๆ เป็นอาจจะเป็นญี่ปุ่นเกาหลี เอ่อ ประเทศอื่นๆนะทุกคนก็คือ เราพยายามที่จะมีเพื่อนประเทศอื่นให้ได้มากที่สุด เพราะว่าเราจะได้ฝึกภาษาอังกฤษกันถึงแม้ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษที่ยังไม่ได้แข็งแรงกันสักคนนึกออกปะมันก็ยังรู้สึกว่าเราพยายามจะพูดพยายามจะสื่อสาร แต่ว่าถ้าเรามาถึงปุ๊บเราจับกลุ่มกับเพื่อนคนไทยเลยอะไรเงี้ย การที่เราจะได้ใช้ภาษาอื่นอ่ะมันยากเพราะว่าเราอ่ะก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะพูดคุยให้มันแบบ เหมือนคนเข้าใจเหมือนกันอะไรเงี้ยก็คือแบบมาถึงก็แกฉันมาจากที่นี่นั่นนู่นนี่ ก็กลายเป็นว่าเราพูดแต่ภาษาไทยส่วนใหญ่ ดังนั้นเทคนิคที่เราจะได้ก็คือได้แค่ภาษา อังภาษาอังกฤษแบบนิดหน่อย ฟังพูดอ่านเขียนได้แบบตอบโต้ได้สมมติว่าเขาถามว่าหิวไหมอยากกินอะไรอย่างเงี้ยเราก็ตอบได้ว่า เออหิวฉันอยากกินราเมนอะไรเงี้ยสมมติ แต่ว่ามันก็ไม่สามารถที่จะอธิบายความรู้สึกตัวเองได้ขนาดนั้น เช่นว่าฉันรู้สึกอึดอัดใจเลเวลไหน หรือว่าเวลาโกรธก็ไม่สามารถที่จะ express ตัวเองได้ขนาดนั้นนะคะ ภายใน หก เดือน คือ หก เดือนได้แน่ก็คือฟังจะฟังเก่งมากขึ้น เพราะว่าการใช้ชีวิตทั่วไปไปร้านอาหารไปร้าน ไปเซเว่นขึ้น Uber ขึ้นรถไฟอะไรเงี้ย มันจะเราจะได้ยินคนพูดต่างๆมากมาย ซึ่งเทคนิคการฟังทำให้เราเอ่อฟังเก่งขึ้นเข้าใจง่ายขึ้นอะไรอย่างนี้ เทคนิคอีกอย่างหนึ่งสำหรับเมย์เมย์ที่เมย์ว่าดีนะ แนะนำให้ออกไปข้างนอกเยอะๆ ออกไปสวนสาธารณะ ออกไปร้านกาแฟ ออกไปนั่นนู่นนี่มันจะได้พูดกิจวัตรประจำวัน เยอะขึ้นนึกออกปะ ดีกว่าที่จะอยู่ในห้องอ่ะสมมติว่าเราอยากจะประหยัดตังค์ไม่ไปที่ไหนดีกว่าอะไรเงี้ย เราก็จะได้พูดได้น้อยลงอ่ะทุกคน การที่เรียนในคลาสเนี่ยเขาจะมีแบบให้เราคุยกับเพื่อนเรื่อง topic นู้น topic นี้อะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็ยังอยู่ในคลาสดีเมย์แนะนำว่าให้ออกไปเจอโลกข้างนอก แล้วก็ไปพูดคุยกับคน คนทั่วไปอะไรเงี้ย สมมติว่าเจอคนอย่างแรกเลยคืออย่าอายนะทุกคน ถ้าเกิดว่าเจอคนเดินผ่านมามากับหมา หมาน่ารักจังเลย แล้วก็แบบโอ๊ย what kind of dog is this อะไรอย่างเงี้ยแบบเหมือนไปคุยกับเขา เดี๋ยวเขาก็จะ เหมือนพูดตอบโต้เรามา เราก็จะได้ฟังเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ได้มีโอกาสได้พูดกับคนแปลกหน้าเนอะปะเราไม่ต้องอายเพราะว่าเขาเป็นคนแปลกหน้าเขาไม่สามารถที่ แบบมันยากมากที่เราจะกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วเขาก็จะแบบมาล้อเราอะไรเงี้ยมันเป็นมันไม่มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยแต่ก็เจอกันครั้งเดียวพูดผิดถูกพูดถูกก็ ก็ช่างแม่งปะ ก็คือก็ได้พูดประมาณนี้นะคะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือแนะนำให้ดูหนังเป็นซับภาษาอังกฤษนะทุกคน พยายามอย่าดูหนังซับไทย เพราะว่าอันนี้คือความเห็นส่วนตัวนะคะ เพราะว่าเมย์รู้สึกว่าพอดูหนังที่มีซับปุ๊บอะมันจะเหมือน force เราให้อ่านซับ ถ้าเป็นซับไทยเนี่ยเราก็จะไม่ได้ เราก็จะอ่านแต่ภาษาไทย เราแทบจะไม่ได้ฟังเลยทุกคน แต่ความจริงแล้วอ่ะควรจะดูหนังแบบไม่มีซับ แต่ว่าระดับเริ่มต้นอ่ะเมย์รู้สึกว่าอ่าดูแบบซับอังกฤษ เราได้รู้ว่าอ๋อเนี่ยพูดแบบนี้นะ แล้วคือจริง ๆ แล้วมันคือคำนี้นะ เพราะบางทีแบบสมมติว่าเขาพูดว่า what you doing บางทีถ้าเราเริ่มใหม่ ๆ เราอาจจะฟังไม่เข้าใจ ในซับมันก็จะเขียนว่า what you doing อะไรอย่างนี้เนาะ เราก็จะ รู้ว่าเขาพูดอะไรมากขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะ ไม่รู้ว่างงไหม สรุปว่าคำถามก็คือ หก เดือน มันผลลัพธ์เป็นยังไง ผลลัพธ์ก็คือฟังได้ดีขึ้นมาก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  การพูดก็จะพูดตอบโต้ได้ แต่ไม่สามารถที่จะอธิบายความรู้สึกอัดอั้นตันใจหรือว่าอธิบายอะไรที่มันเป็น complex หรือว่าทุกอย่างที่มันยากๆได้ มันยังไม่ถึงขั้นนั้นอ่ะทุกคน แต่มันสามารถตอบคำถามใช้ชีวิตประจำวันอะไรอย่างเงี้ย ได้ โอ้ยลมมันแรงขอโทษนะคะ เออ นั่นแหละ มัน ถามตอบได้ใช้ชีวิตปกติได้ สามารถไปซื้อข้าวได้ สามารถสั่งอาหารได้แน่นอน แล้วก็ฟังรู้เรื่องมากขึ้นแน่นอน เพราะว่าเราแบบจะคุ้นสำเนียงนะคะ แล้วเมย์บอกเลยนะว่าการที่เรามาเรียนเนี่ย อย่าไปอายที่จะพูดนะทุกคนไม่ต้องไปอายสำเนียงอะไรทั้งนั้นเลยอะ่ะ เพราะว่าเมย์มาอยู่เนี่ยเมย์ก็ไม่ได้มีสำเนียงที่ดี แล้วเมย์ก็ เหมือนก็ไม่ได้รู้ทุกคำศัพท์ แล้วก็ไม่ได้พูดได้ดีขนาดนั้นเนาะปะแต่คือมีอย่างหนึ่งที่เมย์ไม่อาย แล้วก็คือถ้าเกิดว่ามันไม่มีใครที่เขาจะมาบูลลี่เราหรือว่ามาบอกว่า you พูดไม่ดีเลยอะไรเงี้ย มันไม่มีอ่ะ ถ้ามันมีก็คนนั้นก็เป็นคนที่จิตใจคับแคบมากที่จะมาบอกว่าเธอทำไมถึงพูดอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าแล้วไงอ่ะ ก็ฉันสื่อสารรู้เรื่องก็พอแล้ว หรือถ้าสื่อสารไม่รู้เรื่องก็แบบก็แล้วไงกูฝึกอยู่อะ อะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคนอย่าไปใส่ใจมากดังนั้นก็คืออ่าประมาณนั้นแหละ แต่ถ้ามาเรียนสามเดือนเนี่ยไม่ว่าไม่ค่อยได้อะไรเท่าไหร่ มันเหมือนเรากำลังจะเริ่มปรับตัวใช่ไหมช่วงสามเดือนเนี่ยมันเหมือนมาแล้วเริ่มรู้แล้วว่าอะไรยังไงยังไงกำลังช่วงช่วงปรับตัว แล้วก็ช่วงกำลังที่จะรู้สึกว่า เออเริ่มจะดีขึ้นแล้วอ่ะแล้วกลับไทยไปอีกแล้วลืมใหม่ละอะไรเงี้ย คือหกเดือนถึงหนึ่งปีจะเป็นช่วงเวลาที่กำลังดีเลย แบบกำลังที่จะแบบหลังจากสามเดือนเราเริ่มปรับตัวได้ เริ่มจะเออกล้าพูดมากขึ้น เริ่มจะเล่นมุกอะไรอย่างเงี้ย และช่วงเวลาที่เราจะพูดภาษาอังกฤษเก่งที่สุด คือช่วงที่เราเมา ช่วงที่เรากินเหล้ามีแอลกอฮอล์เข้าร่างกายนิดนึงเราจะเริ่มรู้สึกว่าคือปกติอะคือเวลาที่เราไปเรียนเรารู้อยู่แล้วแหละว่าเราต้องพูดว่าอะไรยังไงยังไง แต่คราวนี้มันจะมีความรู้สึกว่าเขินจังเลย จะพูดถูกไหมนะ อุ้ยแบบเขาจะจัดเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แต่คือ นั่นแหละทุกคนก็คือพอเราเริ่มมีเหล้าเข้าปากหรืออะไรอย่างนี้เนาะแต่ไม่แนะนำให้กินนะทุกคนแต่ว่าคือแบบว่าถึงบางทีถ้าเราอายุยี่สิบเอ็ดแล้ว แล้วเรากินแล้ว คุณจะรู้สึกว่าคุณจะไม่เขินอาย แล้วคุณก็จะพูดเก่งมากขึ้นอยู่ดีก็อ๋อเป็นเกิดเป็นลูกฝรั่งขึ้นมาเลย เพราะว่าแบบเมาจริงๆแล้วที่เนี่ยมันไม่มีใครมาสนใจว่าเราสำเนียงเป็นยังไง ไม่มีใครมาสนใจว่าเราเอ่อพูดผิดประโยคไหมอะไรเงี้ยขอแค่เราสื่อสารรู้เรื่อง พยายามที่จะพูดภาษาไทยให้น้อยที่สุด พยายามคิดเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็ตอบเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็ฟังภาษาอังกฤษให้ได้มากที่สุด ซึมซับอะไรที่มันเป็นภาษาอังกฤษให้ได้มากที่สุดแต่ทุกคนเมย์ถึงบอกว่าให้ออกไปข้างนอก ไปพูดคุยกับคนที่เขาแบบอาอยู่สวนสาธารณะอุ้ยหมาเธอน่ารักจังเลย ฉันชอบหมาเธอจังเลยอะไรเงี้ย ไปเจอคนแปลกหน้าที่แบบพูดคุยกับเขา โดยเฉพาะคนแปลกหน้าเนี่ยเราไม่ต้องอายพูดกับเขาเลยนะทุกคน พูดถูกพูดผิดอะไรก็พูดไปเลย เพราะว่าเราเจอเขาแค่ครั้งเดียวเขา ไม่มีทางที่จะกลับมาเจอเราอีก แล้วก็มาจะมาว่าอะไรให้เราได้ ซึ่งคนส่วนใหญ่ที่เนี่ยเขา nice เขาไม่ว่าเราหรอก เขาพยายามจะช่วยว่าแบบ เออ ถ้าเวลาเราพูดผิดอะไรเงี้ยเขาก็มีแต่แบบอุ้ยขอโทษฉันไม่เข้าใจอุ้ยหูฉันไม่ดีอะไรเงี้ยเขาไม่ได้บอกว่าโอ้ย you พูดผิด you พูดไม่รู้เรื่องไม่มีใครมาพูดอย่างเงี้ยนึกออกปะนอกหลักนอกจากว่าเราจะเจอคนที่มันแบบเหี้ยจริงแล้ว คือ เมย์แนะนำให้อยากจะช่วยเรื่องเทคนิคการฟังและการเอ่อ อะไรอะทำรูปประโยคให้ดีขึ้น เมย์แนะนำให้ดูหนัง ออกไปดูหนังที่โรงหนังเราจะได้แบบไปดูว่า culture เขาเป็นยังไงอะไปโรงหนังซื้อป๊อปคอร์นยังไงถังใหญ่ถังเล็ก ซื้อโค้กกดโค้กยังไงอะไรอย่างเงี้ย ไปโรงหนังแล้วก็ไปดูหนังดูหนังที่โรงหนังอะมันจะไม่มีซับไตเติลเนอะปะเราก็จะได้ฝึกเทคนิคการฟัง แล้วก็การเข้าใจเรื่อง เพราะว่าหนังเนี่ยมันอธิบายโดยภาพอยู่แล้วทุกคน แต่ว่ามันจะทำให้เราแบบฟังเป็นภาษาอังกฤษ ถ้าอย่างเราสมมติว่าเราดูหนังใน Netflix เนี่ย ก็พยายามอย่าดูซับไทย ซับไทยเนี่ยมันช่วยให้เราเข้าใจก็จริง แต่ว่าเราจะเข้าใจเป็นภาษาไทย แล้วเราก็จะพยายามอ่านแต่ซับไตเติลแล้วเราก็จะไม่ ไม่ค่อยฝึกภาษาอังกฤษนะนึกออกปะถ้าเราอยากจะอ่านซับให้อ่านซับเป็นภาษาอังกฤษ เพราะว่ามันจะมันจะทำให้เราเข้าใจรูปประโยคมากขึ้น บางทีเวลาเขาพูดมาในหนังเนี่ยมันจะพูดเร็วๆนึกออกปะพอมันพูดเร็วๆปุ๊บเราไม่รู้ว่าเขาพูดอะไร ถ้าเราใช้ซับภาษาอังกฤษมันจะเขียน ว่าสมมติว่าอ่ะ what she doing อ่ะพูดเร็วๆฉันไม่รู้ว่าเธอพูดว่าอะไรใช่ไหมล่ะ แล้วคราวนี้มันก็จะเขียนว่า what she doing เราก็จะรู้ว่าเออเขาพูดว่าอะไรมันก็เหมือนเป็นการฝึกภาษาของเรา ไปในตัวทั้งการฟังการอ่าน และการจับรูปประโยค ก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนไม่รู้ว่ามันเป็นประโยชน์ไหม แต่ว่าสิ่งแรกที่เราต้องรู้เลย การเรียนภาษา หก เดือนผลเป็นยังไง มันขึ้นอยู่กับตัวเราล้วนๆว่าเราออกไปข้างนอกไหม เราพูดไหม เราอยู่กับเพื่อนคนไทยคนต่างชาติ หรือว่าเรา hang out แบบไหน และก็อีกหนึ่งอย่าง อันนี้ไม่รู้ว่าใครจะชอบหรือไม่ชอบนะ คือสำหรับการที่จะช่วยให้เราภาษาอังกฤษดีขึ้นอย่างรวดเร็วเลย ก็คือออกไปเดท ใช้ dating app dating app นะมันจะช่วยให้เราแบบ เอ่ออะไรอะเทคนิคการอ่านใช่ไหมอ่านโปรไฟล์ของผู้ชายผู้หญิง แล้วก็ไปอ่านว่าโอ้เขาเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไรอ่ะกดคลิกไลค์เข้าไปแล้วคราวนี้เราก็จะได้ไปพูดคุยกับเขาใช่ไหมล่ะแบบเออฉันชอบอย่างนี้นะ นัดเจอกันหน่อยไหมอะไรอย่างนี้ พอนัดเจอกันปุ๊บเราก็จะได้เจอคนต่อหน้าที่เขาอ่านเนี่ยเป็นเริ่มเป็นฝรั่งแล้วนะ เริ่มเป็นอเมริกันแล้ว ต่อให้จะเป็นเอ Asian American หรือว่าอเมริกันอเมริกันเราเขาก็ยังพูดภาษาอังกฤษเนอะปะพอออกไปก็ถือซะว่าอาไป พูดคุยกัน อาจจะชอบกันหรือไม่ชอบกันหรือว่าอะไรหรือไปเจอกันแค่ครั้งเดียว อย่างน้อยก็ยังได้คุยภาษาอังกฤษกันว่าแบบเฮ้นี่ฉันมาจากเมืองไทยนะ อยู่นั่นนู่นนี่อะไรเงี้ยก็จะได้ฟังได้พูด ได้ออกไปกินข้าวได้ความความรู้จักกับคน หรือถ้าเกิดว่าพอถึงเวลาที่เราออกไปกับคนที่เราเดทด้วยแล้วอย่างนี้ใช่ไหมสมมติว่าชอบกันแล้วมีเดทต่อไปเดทต่อไปเขาอาจจะพาไปที่อื่นไปที่ที่แบบเราเป็นคนต่างชาติเราอาจจะไม่รู้เราจะเพิ่งจะมารู้จากคนที่แบบ พวกเนี้ยพวกอเมริกันเนี่ยเขาก็พาเราไปแหล่งลับๆที่เขาแบบไปเที่ยวกับเพื่อนเขาอะไรเงี้ยหรือพอเราไปเจอกับเพื่อนเขาเราก็จะเจอกับพวกแบบฝรั่งมากมายอะไรอย่างนี้เราก็จะได้แบบ เออเนี่ย ในที่สุดก็ได้ hang out ไป American party เพราะว่าเขาจะชอบมี house party กันเนาะแล้วก็จะได้ไปเจอกับ house party ว่าเขาทำอะไรกันเล่นเกมกันแบบ โอ้ย ดีงามพระรามเก้าอะไรอย่างงี้เนาะทุกคนก็ประมาณนี้นะ ประมาณนี้หลายรอบแล้วแต่ไม่จบสักที เอาเป็นว่าก็ขึ้นอยู่กับตัวเอง ว่าตัวเองชอบพูดแค่ไหน ตัวเองอ่านหนังสือแค่ไหน แล้วตัวเอง hang out กับใคร ถ้า hang out กับเพื่อนคนไทยเยอะกลับมาก็ได้ภาษาไทยแหละ ถ้า hang out กับเพื่อนฝรั่งเยอะ ก็ได้ภาษาฝรั่งเนอะปะอืม แต่ว่าไม่ได้แปลว่า hang out กับเพื่อนคนไทยไม่ดีนะ ก็ควรมีเพื่อนคนไทยไว้ เพื่อเป็นเหมือนเวลาที่เราอยากจะปรึกษาปัญหาอะไรเงี้ย แต่เมย์แนะนำว่ามีไว้คนสองคนที่เราคุยได้จริง ๆ อะไรเงี้ย ถือว่าก็พอแล้วสำหรับเมย์แล้วแต่คนแล้วแต่คนจริง ๆ ก็ประมาณนี้นะคะ วันนี้พอแค่นี้ขอบคุณนะคะที่ดูแล้วก็เมย์ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์เพราะว่าเป็นคำถามที่เมย์ว่าเออเออฉันควรพูดเรื่องนี้นะอะไรเงี้ย โอเค Thank you so much for watching. Bye bye. อย่าลืม subscribe to Maayisme นะคะ